สี่ โจรสูตรว่าด้วยเหตุเสื่อมของมหาโจร แปดสิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการ ย่อมเสื่อมอย่างเร็วพลัน ดำรงอยู่ได้ไม่นาน องค์แปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ทำร้ายคนที่ไม่โต้ตอบ สอง ปล้นสิ่งของจนไม่เหลือ สาม ฆ่าผู้หญิง สี่ ข่มขืนเด็กหญิง ห้า ปล้นนักบวช หก ปล้นท้องพระคลัง เจ็ด ปล้นใกล้ถิ่นเกินไป แปด ไม่ฉลาดในการเก็บ ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการนี้แล ย่อมเสื่อมอย่างเร็วพลัน ดำรงอยู่ได้ไม่นาน ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการย่อมไม่เสื่อมอย่างเร็วพลัน ดำรงอยู่ได้นาน องค์แปดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ไม่ทำร้ายคนที่ไม่โต้ตอบ สอง ไม่ปล้นสิ่งของจนไม่เหลือ สาม ไม่ฆ่าผู้หญิง สี่ ไม่ข่มขืนเด็ก ห้า ไม่ปล้นนักบวช หก ไม่ปล้นท้องพระคลัง เจ็ด ไม่ปล้นใกล้ถิ่นเกินไป แปด ฉลาดในการเก็บ ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการนี้แล ย่อมไม่เสื่อมอย่างเร็วพลัน ดำรงอยู่ได้นาน โจรสูตรที่สี่จบ